วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับอำนาจและหน้าที่ของสภาในการดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งขณะนี้เดินหน้ามาถึงวาระที่สามแล้วและวันนี้ได้เห็นความคิดเห็นที่แตกต่างกันค่ะระหว่างนักวิชาการและนักการเมืองเกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะคะและช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วจะเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะคำวินิจฉัยของศาลที่ออกมาในวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับอำนาจและหน้าที่ของสภาและยังพ่วงด้วยเรื่องเงื่อนไขการทำประชามติด้วยนะคะคุณอุรชัยค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวทวนอีกทีนะฮะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ถ้าเกิดว่าดูจากรายละเอียดสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเด็นนะครับคือสามารถนำไปเพื่อที่จะเทียบเคียงได้ประเด็นแรกศาลวินิจฉัยว่ารัฐสภามีอำนาจและมีหน้าที่ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับส่วนประเด็นที่สองมีคำว่าแต่ครับคุณผู้ชมแต่ต้องทำประชามติก่อนว่าประชาชนต้องการให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะครับฉะนั้นข้อถกเถียงเรื่องของอำนาจสภาตอนนี้นั้นตกไปนะครับเหลือข้อถกเถียงเรื่องการทำประชามติซึ่งผลของข้อถกเถียงนี้ไม่ว่าจะออกมาหน้าไหนเนี่ยย่อมส่งผลกระทบต่อกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ดำเนินการในวาระที่หนึ่งวาระที่สองไปแล้วและขณะนี้เรากำลังนับถอยหลังเข้าสู่วาระที่สามนะครับอธิบายอีกอย่างหนึ่งก็คือแนวทางตอนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าสอกเขาจะทำให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญตตั้งแต่วาระที่หนึ่งถึงสามนั้นโมฆะหรือไม่นะครับไปเริ่มกันใหม่เลยที่ขั้นตอนการทำประชามติก่อนที่จะนำเรื่องเข้าสู่สภานะครับมติเสียงข้างมากของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยว่าต้องประชามติก่อนว่าประชาชนอยากให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่จากนั้นเมื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วเสร็จก็ทำประชามติอีกครั้งหนึ่งว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จัดทำขึ้นมานี้ประชาชนเห็นชอบหรือไม่นะครับหรืออีกแนวทางหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือประชุมสภาสมัยวิสามัญสัปดาห์หน้านี้ซึ่งจะมีการพิจารณาวาระที่สามของการแก้รัฐธรรมนูญก็จะดำเนินไปตามปกตินะครับแล้วก็จะมีการโหวตด้วย แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าสภายังมีสิทธิ์ที่จะโหวตตกโหวตคว่ำการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่นะครับนั่นหมายความว่าแม้จะมีกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สามแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเดินหน้าไปไกลมากกว่านั้นครับคุณณัฐา
แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความเห็นออกมามีเสียงสะท้อนออกมานะคะว่าจริงๆกระบวนการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถเดินหน้าได้อยู่แล้วนะคะคุณอุรชัย
ครับ ครับตอนนี้มีสองสูตรนะครับ ง่ายๆเลยสูตรแรกคือสูตรของกลุ่มคนที่เขามองว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มีตรงไหนเลยที่ไปกระทบต่อกระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้คือเขามองว่ากระบวนการณขณะนี้เดินหน้าต่อไปได้ตามปกติไม่ได้ขัดหรือแย้งต่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญส่วนอีกสูตรหนึ่งเนี่ยของคนที่ไม่เห็นด้วยเขามองว่าทุกอย่างมันต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่การทำประชามติ ไล่เรียงจากสูตรแรกเนี่ย ปฏิกิริยาของพรรคการเมืองฝ่ายค้านเนี่ยอาจจะต้องรอวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเขาจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการฝ่ายค้านเนี่ยนัดหมายที่จะแถลงจุดยืนของพรรคร่วมฝ่ายค้านวันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเช่นเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์ที่เขามีกำหนดการประชุมและแถลงท่าทีต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยต้องไม่ลืมว่าการแก้รัฐธรรมนูญคือหนึ่งใน นโยบายหลักของพรรคประชาธิปัตย์ที่เขาพยายามผลักดันและเขาใช้เป็นหนึ่งในเงื่อนไขของการเข้าร่วมรัฐบาลนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผู้สังเกตการวงนอกอย่างอดีตกกตสมชัยศรีสุทธิยากรวันนี้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ผ่านช่องทางของตัวเองนะครับเขามองว่ากระบวนการแก้รัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ก็ไม่ได้มีส่วนไหนที่จะไปกระทบหรือว่าไปขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะเข้าสู่วาระที่สามแล้วและวาระที่สามในมุมมองของอดีตกกตสมชัยสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับหลังจากผ่านวาระที่สามแล้วตามขั้นตอนปกตินะครับคุณผู้ชมตามขั้นตอนปกติสามารถนำไปสู่กระบวนการทำประชามติได้ซึ่งในมุมของคุณสมชัยเขามองว่าสามารถที่จะใส่คำถาม ที่เกี่ยวข้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในขั้นตอนการทำประชามติหลังจากนั้นได้นะครับโดยที่ไม่ได้มีอะไรไปขัดหรือแย้งต่อ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเลยมุมมองนี้น่าจะคล้ายกับมุมมองของผู้ช่วยศาสตราจารย์พรสารเลี้ยงบุญเลิศชัยนะครับอาจารย์พรสารเมื่อช่วงหัวค่ำมาที่สถานีโทรทัศน์ Thai PBS ออกรายการตอบโจทย์นะครับแล้วก็พูดคุยเรื่องนี้เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญมองว่ายังมีอีกหลายกระบวนการที่น่าจะนำไปสู่ข้อถกเถียงแต่ว่าอย่างน้อยๆการเดินหน้าต่อในวาระที่สามแล้วก็ขับเคลื่อนกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญต่อไปนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ครับ
ลองคิดดูว่าเวลาไปทำประชามติแต่ละรอบเนี่ยถามว่าตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยคุณไปถามตัวประชาชนเนี่ยประชาชนทราบหรือยังว่ารูปร่างหน้าตาของร่างรัฐธรรมนูญที่คุณจะร่างเนี่ยมันคืออะไร ใช่ไหมฮะฉะนั้นอันนั้นคือประเด็นที่ตั้งคำถามง่ายๆนะครับคราวนี้ประเด็นที่ผมพยายามจะชี้ให้เห็นว่าเวลาที่ศาลท่านบอกว่าจะต้องไปทำประชามติก่อนเนี่ยคำว่าก่อนในที่นี้คืออะไรก็คือก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการยกร่างอะไรเลย ถูกไหมครับตอนนี้เรากำลังทำการแก้ไขวิธีการแก้ไข
ในทางกฎหมายยังไม่มีผลด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับฉะนั้น ก็ไม่ได้มีความผิดแผกแปลกประหลาดอะไรไม่สอดคล้องกับตัวคำวินิจฉัยยังไงก็เวลาที่คุณจะต้องออกไปทำการ ถามประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของมาตราสองห้าหกวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมซึ่งในทางปฏิบัติก็อยู่ในร่างเดียวกัน กับร่างที่บอกว่าจัดทำสสรมีการตั้งสสรถูกไหมคุณก็ถามไปในคราวเดียวกัน ก็ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไร
สรุปสูตรแรกก่อนนะครับสูตรของการทำประชามติก็คือหลังจากที่ผ่านวาระที่สามไปแล้วก็ทำประชามตินะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญจากนั้นประชามติอีกครั้งหนึ่งสองครั้งคุณณัฐานะครับแล้วก็มี นักการเมืองฝ่ายค้านบางกลุ่มที่เขาแย้งด้วยว่ารัฐธรรมนูญบอกว่าตีความขึ้นมาว่าการตั้งสสรขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับต้องผ่านการทำประชามติก่อนเขาก็พยายามแย้งว่ากระบวนการแก้ไขณขณะนี้ไม่ใช่การแก้ทั้งฉบับนะครับก็มีเว้นบางหมวดอย่างเช่นหมวดหนึ่งหมวดสองก็ไม่ได้ไปแตะต้องอะไรเพราะฉะนั้นไม่ใช่การแก้ทั้งฉบับนี่ก็เป็นคำชี้แจงจากบางฝั่งบางฝ่ายของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ
ค่ะแต่ว่าแกนนำที่ยื่นเรื่องให้ศาลอย่างสสไพบูลย์นิติตะวันก็คงจะไม่เห็นแบบนั้นนะคะคุณอุรชัยคะ
ครับ ครับถือว่าเป็นคีย์แมนในเรื่องนี้นะครับแล้ววันนี้คุณไพบูลย์เองก็ในมุมของคุณไพบูลย์เนี่ยนะครับหมวกอีกใบหนึ่งคือสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐนะครับในฐานะที่เป็นผู้ยื่นคำร้องนะครับ
ค่ะ
คุณไพบูลย์เขามองว่า การให้มีรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่นั้นต้องทำประชามติก่อนนะครับก็คือถ้าเกิดสรุปง่ายๆสูตรของคุณไพบูลย์คือทำประชามติก่อนจากนั้นนำเรื่องเข้าสู่การประชุมสภานะครับเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนความแล้วทำประชามติอีกครั้งหนึ่งนำไปสู่การแก้ไขและประชามติซ้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาอันนี้คือแบบเอาเอาเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือสามครั้งนั่นเองมากกว่าของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่มองไว้และกระบวนการเองก็ไม่สามารถจะทำต่อเนื่องนับจากนี้ได้นะครับเพราะว่าในมุมคุณไพบูลย์คือต้องไปเริ่มใหม่นะครับและคุณไพบูลย์เชื่อว่าการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญสัปดาห์หน้าวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เพื่อที่จะพิจารณาวาระที่สามนั้นมุมนี้มองตรงกันว่ายังสามารถดำเนินการต่อได้นะครับเพียงแต่ในมุมคุณไพบูลย์เขามองว่าเปิดขึ้นมาประชุมขึ้นมาเพื่อที่จะโหวตแล้วก็ตีตกยตินี้นะครับเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญในมุมมองของคุณไพบูลย์คือกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่การทำประชามติก่อน คุณไพบูลย์มองว่าคำวินิจฉัยชี้ชัดถึงการจัดทำประชามติ คือต้องถามประชาชนก่อนนะครับว่าต้องการให้มีการแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่กระบวนการยกร่างต่างๆนานาคือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะกลับไปที่ ข้อสรุปของสูตรคุณไพบูลย์ต้องมีการทำประชามติสามครั้งครั้งแรกจะเริ่มต้นก่อนหน้าเข้าสู่วาระที่หนึ่งครับ
เพราะว่าประเด็นแรกคือดำเนินการก่อนที่จะมีการทำประชามตินะ ก็ถือว่าเป็นการดำเนินการที่ขัดต่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่มีผลผูกพันทุกองค์กร และในประเด็นที่สองก็ในร่างนั้นก็เขียนไว้ว่าให้ มีสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ซึ่งก็ขัดกับคำวินิจฉัยเช่นเดียวกันนะที่บอกว่ารัฐสภามีหน้าที่และอำนาจนะฮะดังนั้นก็ต้องดำเนินการโดยรัฐสภาเท่านั้นนะฮะจะไปดำเนินการโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญตามร่างนั้นไม่ได้นะ ดังนั้นก็ก็ก็ชัดเจนนะครับในส่วนผมผมก็ ก็พอใจในคำวินิจฉัยของศาลที่ท่านได้ กรุณาวินิจฉัยออกมาอย่างนี้ก็จะได้มี ทิศทางที่จะเดินต่อได้นะฮะ นะก็คือก็ก็เชื่อว่า ขั้นตอนนี้ก็คงจะพิจารณากันในวันที่สิบเจ็ดนะฮะก็คงจะนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็คงจะมีสมาชิกแสดงความคิดเห็นกันนะฮะมากมายนะฮะในส่วนผมผมก็มีความเห็นอย่างนั้นนะฮะ
ผมนึกย้อนไปถึงคำสัมภาษณ์คุณวิษณุเครืองามนะครับในช่วงที่คุณไพบูลย์กับสวสมชายแสวงการเขายื่นคำร้องเข้าสู่สภาใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นนักข่าวก็ไปถามอาจารย์วิษณุว่าแล้วมันจะทำให้กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญต้องยุติเป็นโมฆะเลยหรือเปล่าคุณวิษณุบอกว่าก็ไม่เดินหน้าคู่กันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังถกเถียงกันว่าไอ้วาระที่หนึ่งวาระที่สองและวาระที่สามที่จะมีขึ้นสัปดาห์หน้ามันส่อเค้าว่าจะโมฆะนะครับ
อาจจะต้องเถียงกันอีกยาวเลยนะคะคุณอุรชัยค่ะ
ครับพรุ่งนี้ฝ่ายค้านก็แถลงนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ